โอ้ย welcome โอ้ย เช้าแล้ว เกิดตรงไหนวะเนี่ย SZ25 เฮ้ยมี train yard มีอะไรด้วย มี harbor เฮ้ย เราอยู่ใกล้ๆเลยไปสร้างบ้านอยู่ Y22 ดีกว่ามั้งเนี่ย หลังจากที่ผมฟาร์มไม้และฟาร์มหินเสร็จ ผมก็เริ่มไปหาพื้นที่ทำบ้านใน Y22 ซึ่งบ้านที่ผมจะทำเป็นบล็อก1x1เป็นบล็อกเล็กๆ เพราะว่าในตอนนี้ คนในทีมงานหรือน้องผมยังไม่สามารถเข้าเกมได้ เพราะว่ามันต้องรอคิวแบบโคตรนาน อ้อได้ปืนแล้วอ่ะ บ้า มีปืนกันแล้วอ่ะเฮียมึง ยอดมนุษย์จากไหนกันวะ เปิดมาก็เอา MP5 มาไล่ยิงกันเลย ซึ่งทำให้ผมสงสัยว่าเขาเอา MP5 มาจากตรงไหน สงสัยจะโชคดีเปิดกล่องเขียวได้แม่ มึงเลทกันแล้วอ่ะ ได้เชือกอ่ะไม่ก็ผ้าทำคอสบูไม่ก็ธนู หลังจากผมทำบ้านเสร็จหรืออะไรเสร็จ ผมก็ออกไปฟาร์มถังเพื่อเอาไปย่อยเอาเป็น scrap เพื่อมาเก็บไว้ให้น้องๆผมมาเรียนของก่อน ซึ่งระหว่างที่ผมกำลังตีถังเพื่อเอาไปย่อย ผมก็ได้ดูว่าของในตัวผมมันเยอะแล้ว พร้อมที่จะเอาไปย่อย ผมก็เลยได้ทำการเอาไปย่อยที่ Awesome Gas ซึ่งใน Awesome Gas มีคนดักอยู่ โอ้ยโอ้โหโดนลูดตายน้องเหลืออะไรอ่ะ ปืนอะไรอ่ะ มันมี MP5 แล้วอ่ะ
ตายเหรอ
เออไอ้เหี้ย
โอ้
ดีไม่ดีนะ ตายที่ไอ้เหี้ย Awesome Gas เอ็ดแม่ดีไม่ตายที่บ้าน หลังจากที่ผมทำอะไรเสร็จ มันก็ถึงเวลาที่ผมต้องพักไปนอนหลับพักผ่อน ผมก็เลยได้ทำการส่งไม้ต่อให้น้องซึ่งชื่อว่าเซน ซึ่งน้องก็ได้ทำบ้านทำอะไรให้มันดูดีขึ้น
ทักทีไอทีไอ
แค้นว่ะพี่โอ้ยยิงใครไม่ตายหลายรอบแล้วเนี่ย
โหทำไม แร่เต็มอย่างนี้เลย
ฮะ
โอ้โหเต็มกล่องเลยไอ้เหี้ยขี่กี่วะ
ไอ้บ้านนี้สร้างไปไงเนี่ยพี่
โอ้ยดันดันดัน เอาเราขึ้นก่อนเลยมันเบียดกัน
ไอ้เหี้ยสีภาพแบบเหมือนแบบมันไม่คุ้นๆเลยว่ะ
ไม่ชินอ่ะ
อืม
ปกติเราเล่นมันจะมืดหมดใช่ไหม
ใช่ แบบมันจะแบบไม่เหมือนใส่แว่นน่ะ
เออ โคบพี่ด้วยแล้วกัน
โอเค
หลังจากนี้ผมก็ได้เตรียมข้าวของเพื่อไปทำบ้านหลังใหม่ ซึ่งเป็นบ้านหลัก บ้านหลังนี้เป็นบล็อก2x2ซึ่งมีรอบข้างเป็นบล็อกกันระเบิด ซึ่งในการขึ้นบ้านครั้งนี้เป็นการขึ้นที่ผมนึกแปลนขึ้นแล้วก็ทำมันเองนะครับ ซึ่งแปลนเนี้ย ผมจะทำเป็นชั้นยิงแบบดีๆเลย
หมูเวน
แต่ผมดันจำผิดเลยทำบ้านเป็น
มีที่แรกป่ะพี่
แปลนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันที่ผมก็ยังไม่เข้าใจกับตัวเอง หัวก่อน หน้าบ้านแล้วจริงอ่ะ บิวมันจะอยู่อีกฝั่งนึงแต่นี้พี่ขึ้นบิวมาผิดฝั่ง จำแผนบ้านไม่ค่อยได้เลย
เฮ้ยมีคนมาพี่ระวังระวัง พี่โบ๊ทผมหน่อย ไม่ต้องก็ได้
ทำแผน
You better get back down, monkey.
โอ้โหไอ้เหี้ยเดิมเลย
ตายเหรอ
ตายผมตาย
มีนิวกัน
ผมมีริเวอร์นะพี่ยื้อให้หน่อย ผมยิงมันเอง
พี่มีหิน ตายไหม
โอ้กระสุนหมดแม่งเข้าหัวไปแล้วพี่ เฮ้ย
โอ้ยแม่งปลาโอ้โหปลาระเบิดมา
พี่ตายเหรอ
ไม่มีคนอยู่ช่วยเฝ้าอ่ะ หลังจากพวกผมโดนป่วนเนี่ยพวกผมก็รีบเร่งกันสร้างบ้านฟาร์มของเพื่อมาทำบ้านให้เสร็จโดยด่วนเพราะว่าถ้ามันยังมาอีกรอบหน้ามันคงขึ้นบ้านแล้วมายิงกับพวกผมแล้วแหละ
ได้ แน่นอน ไม่ใช่ไม่ปืน
พี่ไอซ์จะใช้วิธีโอ้ได้ปืน หลังจากนั้นผมและพี่ไอซ์ได้พากันลงไปที่รถไฟเพื่อไปฟาร์มของเพราะว่าบนพื้นดินมันฟาร์มไม่ได้มันโดนดักโดนยิงโดนอะไรตลอด
โอ้ยเฮียบอทยิงจากตรงนี้ถึงเหรอวะ
พี่ใช้อะไร กล่องหนึ่งอะ
ไปอ่ะ
ยังพี่
อุ้ยเฮียสามตัวไอ้สัส บอทมันจะดันหาเราอะ
โอ้พี่ล้ม
คันมาคันมา
อุ้ยอุ้ยอย่าซ้ำ
มาคันมาคันมา
เออไม่ซ้ำกูไอ้เหี้ยบอดซ้ำคาตาเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห เฮียกูอยู่คนเดียวอีกทีนี้
จนได้แต่ผมก็คงไม่ยอมหรอกผมก็ลงไปเติมเพื่อเก็บของแล้วก็ฟาร์มบอทต่อเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ
How to เดินกลับบ้านยังไงให้ไม่ตายเนี่ย
ลูกธนูไม่มีนะลูกธนูเหลือหกนัดนะ
โอเคโอเค
โอ้เฮียแม็กหมดไอ้สัตว์ไม่ตายเฮียลูกโม่แม็กหนึ่งไม่ตายเฮียถึงวะ ไอ้ลูกโม่กูจะพังแล้วไอ้สัตว์
หนึ่งนัด
โอเคโอเค ตายหมดแล้วมั้งพี่ไม่เห็นมีใครเลย
งั้นพี่เดินไปก่อนผมสับศพก่อน
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว โอ้ยเฮียมีอีกตัวนึง
อยู่ไงอยู่ไง
ตรงไหนวะอ๋อ ของตัวเลยวะ
นัด ตัวซ้ายโดนหนึ่งนัดนะพี่ตัวขวาอยู่ไหนวะตัวขวามันเก็บวะ
วิ่งไปไหนล่ะ ปืนจะพังแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียกูจะตายสัส แล้วลูกกระสุนก็ไม่มีเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ได้โหลดเลยไปไหนแล้วปืน
ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่พี่
เอาวะ นะ ไอ้ปืนอ่ะ
พี่เก็บแล้วไม่ใช่เหรอหรือผมเก็บวะโอ้ผมเก็บพี่
ยัง
นี่
ปืนก็จะพังแล้วยึดแม่
หลังจากผมฟาร์มรถไฟเสร็จ ผมก็เลยได้ทำการไปฟาร์มถังต่อกับพี่ไอซ์ ซึ่งพี่ไอซ์ก็ได้ออกไอเดียว่าเราดักกันเลยไหมที่ออซัมแก๊สเผื่อได้ปืน เพราะว่ามันจะมีคนมาแวะกันตลอด หลังจากนั้นผมได้ทำการดักเพื่อรอคนมา ทำถังมันก็ต้องเอามาย่อยแหละ มาแล้ว ทีมนี้ตก
ตายมึงเป็นไง
กลับบ้านพี่กลับบ้านกลับบ้าน
โดนพี่ไป3 เม็ดเมื่อกี้น่ะ
ค่ะ
น้องไม่ได้เอาปืนมาใช่ไหม
ไม่ได้ไปครับ
โอ้โหไปได้
เรียบร้อย
เรียบร้อยได้ปืนพี่เราเติบโตเติบโต
เฮ้ยอย่าเรียนยาหลอดด้วยเลย มีสกินปืน ไม่รู้เข้าบ้านก่อนแล้ว
เอาเลยครับพี่
เองตายเหรอ
ยัง
เดี๋ยวพี่เอาปืนเก็บเดี๋ยวพี่ไปช่วย
โอ้ตายหน้าบ้านพี่ ตาย
ไป
เดี๋ยวมาเอาของเก็บของเก็บศพเก็บของพี่เก็บศพ อุ้ยดักว่าแล้วมันดัก อันนี้เราจะรู้เลยว่า หมดแล้วเราเก็บศพไปเคลียร์ศพหนึ่ง เป็นของเล็กน้อยอ่ะเกาะหนัง
ใครวิ่งวะเดี๋ยววิ่งเลย
ดูนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายสอง
ตายหมด เก็บ
โอ้ยทอมสัน
เออเก็บเลยเก็บเลยแล้วเรื่องพี่ได้ MP5
ไปไปกลับบ้านเลยพี่
น้องตายปะ
ผมไม่ตายผมตายรอดรอดรอด
วิ่งหนีได้ปะ
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้ผมมียาผมเอายามา
มันอยู่ไกลใช่ปะ
โอ้อยู่ออซัมเกตอะ
โอ้ยพี่โดนพี่โดน พี่ไม่มียาพี่ไม่มียาพี่จะตายแล้ว
พี่กลับเลยพี่กลับเลย อุ้ยไล่มา
รอดเว้ยรอดเว้ย ขึ้นรูปขึ้นรูปน้องขึ้นรูป
เฮ้ยพี่เป็นตัวเปล่า
ใช่เหรอ
เออเนียวกันตัวเปล่า ไปแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่เราโดนติมิเราโดนติมิยิงไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่มันเอามาล่อ
อย่าออกไปนะอย่าออกไปนะ ยิงนัดเดียวก็คือพังเลย MP5 อะ ไหนมึงอยู่ไหนโผล่หัวมาดิ มีตะโขบด้วยประเด็นอะมาดิ เฮ้ย เฮ้ยพี่ตาย
เอา
เฮ้ยของตกน้องของตกออกไปยิงมัน
ยิงอยู่ยิงอยู่
ของพี่ตกของพี่ตก
ตาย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 
มันมีไม่มันมีอันนี้นะเว้ยน้อง
เฮ้ยอุ้ยโห
มันมีทอมสันมันมีทอมสันตัวหนึ่ง
สัน ของตกกันเลย
มันมีทอมสันแอบอยู่ทอมสันแอบอยู่ตรงไหนวะ ยังเอาตัวเปล่าวิ่งออกไปข้างนอกดิไปเก็บของพี่ดิของเต็มตัวเลย
อุ้ยมันมา
ไอ้เหี้ยปืนอยู่กับตัวพี่สามสี่กระบอกอะ
โอ้โหพี่ มันตัวเปล่ามันตัวเปล่ามันแค่ตัวเปล่าพี่ หลังจากนั้นปืนตกไปตามระเบียบเลย ผมกับพี่ไอซ์ได้คิดว่าเราไม่น่าเอาของไปเติมเลย ยิ่งเติมยิ่งเสียทำให้เรากลายจากรวยๆกลายเป็นจน แต่ก็ไม่ต้องโศกเศร้าไปหลังจากนี้พี่ไอซ์ก็จะพาน้องทิมมี่หรือน้องทิมพี่ที่ออฟไลน์ น้องจะตื่นมาช่วยพี่ไอซ์ไป raid ของไอ้บ้านไอ้หลังที่มากวนเราในช่วงต้นนะครับ ยิงต่อมั้งอะ
รอบนี้รอบนี้ รอพี่ก่อนก็ได้พี่กับไอ้ นี่กำลังจะไปดิวอะ
โอ้โหเฮียมันดัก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  อยู่ข้างในมันยังไม่ไปไหนเลยมันดักอยู่ข้างในอยู่ข้างในห้องบิวเลยพี่
อยู่ไหน อยู่ อยู่ตรงไหนอะ
ตายตายตาย
เออสวยสวยสวย ไอ้เหี้ยเตียงกูคูดาวไอ้เหี้ยมึงรีบ เก็บรีบเก็บของไปเลย
มันมีระเบิดด้วยพี่เราทำระเบิดได้แล้ว
เออรีบเก็บของกลับบ้านเลย
โได้แค่ไหนได้แค่นั้น
ได้ปืนอะไรมาบ้างวะ
ต้น
น้อง
เนียวกันหนึ่งกระบอกซึ่งมันก็จะมีซีมิอ่ะส่วนใหญ่เป็นซีมิพี่
อ๋อเฮ้ยเรือมาว่ะไอ้เหี้ย
มีซีมิขาวหนึ่งกระบอกน่าจะเป็นของมัน
เออเซมิข่าวของมัน
เอ้ยดีเอ้ย
เออธรรมชาติ หลับไปครึ่งวันอะ
ใช้จนหมดอ่ะ
ก็วางเตาไว้แล้วแล้วทำไมมันมีสองอันนะ
เอ้า
Come back come back พี่ come back
น้อง comeback แต่พี่ไม่พี่กำลังออกแล้วพี่เรียนของครับอะไรเรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอ
เออแต่เอง
พี่ทีม
ก็เรียนเสริมพี่นิดนึงก็ดี
แล้วพี่ทีมเล่นต่อไหม
เล่น
นานไหม
เพิ่งมาเองเนี่ย
เอาเหรอเอ้ย
เล่นเล่นนานๆหน่อยเถอะอย่าแบบมาแล้วรีบไปพี่ใจหายใจคว่ำว่ะใจไม่ดีว่ะ
เอาพี่ฟาร์มเมื่อคืนเลยเหรอเนี่ย
ไม่ได้พักอ่ะ
พี่สรุปทรงบ้านถูกไหมพี่เป็นไงอ่ะ
ก็มันยังไงอย่างนั้นอะอยู่ไม่ได้แต่มันบ้านมันแทนมันอยู่ได้มันไม่ได้เชิงว่าแย่
โอ้โหใต้นี้อีกยังมีเผาอีกโอเคเราเผาให้
เข้าเซิร์ฟนานไหม
ถ้าคิว
ติดคิวแค่ 30คิว
คิวน้อยเขาเพิ่มสล็อตให้แล้ว
วาย
ช่างเป็นเรื่องน่าเสียดาย ซึ่งหลังจากนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นบ้านหลังนี้แล้ว เพราะว่า บ้านผมโดน raid หลังจากที่ผมออกเกมไป แค่นั้นเอง ซึ่ง มีน้องๆและพี่ๆอยู่ในเกม แต่เขาไม่สามารถกันได้ เพราะว่าฝั่งนู้นเข้ามาถึงแล้วก็รัวบ้องใส่บ้านอย่างรัวเลย แต่ผมก็ไม่ได้อัดคลิปไว้ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้ ก็ไม่เป็นไรก็เริ่มวันใหม่กับทีมใหม่ เฮ้ยใครวะใครมันยิงใส่กูเนี่ยกูจะตายเอาตกใจหมด
มันน่าจะมีของว่ะ
มันหัวตี้อยู่ไหนหัวตี้อยู่ไหน
หัวตี้ไม่อยู่พี่หัวตี้ไปซื้อของ
ไป
ลงนู่น
เหี้ย แม่งเอาไฟอัดหน้า
ภูเขาภูเขาภูเขา
เอาเลยเอาเลยยิงเลยยิงเลย
มาดิลูกปืนสู้อะไรลูกธนูกูวะ
ตายยังตายยังตายยัง
เฮ้ยมันหนีนะเนี่ยมันหนีมันหนีมันหนี
มันขอใครวะ
ไปตาย
เฮ้ยหลังหลังหลังพี่หลังหลังหลังระวังหลังระวัง
เฮ้ยหลังไอ้เหี้ยเอ้างง
เอาพวกเรา
โอ้โห
พวกเราเหรอพวกเราเหรอ
มาดิลูกปืนสู้อะไรลูกธนูวะมาดิลูกปืนสู้อะไรลูกธนูวะ
มันจะตายมันจะตายมันจะตาย
แม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด
มันได้ปืนพี่มันได้ปืนพี่มันได้ปืนพี่ยิงมันยิงมัน
ตาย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 
ฝากอันนี้กลับบ้านหน่อยเดี๋ยวไปหา
ความรู้สึกเหมือนตะกี้มีโดนปืนเพื่อตัวยิงดัก
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจสัตว์ตะไคร้เนี่ยไอ้เหี้ย
นะ
แว่แว่แว่
แล้วใส่จุกยิงพี่ตอนไหนมันจะตาย
โดน3 เม็ดโดน4 เม็ดโดน4 เม็ด
ใครมันยิงหลังกูวะ
โดนเม็ดนึง
โดน4 เม็ดโดน4 เม็ดโดน4 เม็ดแล้ว
ใครมันยิงกูน้องยิงพี่ทำไม
หมดแม็กอะ
พี่เฟ่เหรอ
เออพี่บอกอยู่ใครยิงใครยิง
โคเวอร์ก็ไก่อยู่นี่เหรอ
กระสุนไหนครับ
ไม่ใช่เด็กคนนี้มี
กระสุนยาวอ่ะ
ผมเป็น
ชื่ออะไรเซนใช่ไหม
ชื่อไหนนะ
นี่รอแป๊บนึง
มันถือกีตาร์มันดีกีตาร์อยู่
โอ้
บอกมันจัดสักเพลงนึงดิ
เอ้ยกัมเมียกัมเมียกัมเมีย
รอกระสุนกันนะแป๊บนึง
เออใช่
ครับ
กีตาร์มันสวยดีอะอยากเดี๋ยวให้มันเล่นสักเพลง
ผ้าหมดอะพี่ต้องไม่ย่อยแล้วเนี่ย
ใช่ผ้าหมดผ้าหมดปั้นผ้า
เอากีตาร์หล่นเลยเอาศิลปินกูดาวไปแล้ว
โดนแม่นเลย
ศิลปินดาวร่วง
บอกกิน
ศิลปินดาวร่วง
มีลูกซอง
คนนั้นน่ะเนี่ยแลกกันแลกกัน
เอาลูกกระสุนไป
เอายา
ลูกกระสุนยกหลัง
เอามา
ลูกกระสุนยกหลังเอาวิ่งหนีเฉยอยู่ลูกกระสุนให้
บ้านอยู่จุดไหน
โอ้งั้นไอ้นี่ป่ะ AK ปะทะรีวอลเวอร์
เดี๋ยวเวอร์ชนะพี่ เดี๋ยวเวอร์
เกมไม่มีลูก
ปืนมันเลือกคน
ตรงไหน
ไหนในแก๊สเหรอ
น่าจะหลุมบนบ้านก็ไม่รู้
มีใครพลาดปะ
ก็หูกับตัวนี้นะเอาตายไปเลยไม่โผล่หัวมาแล้ว
พี่ขอผ้าหน่อย
ผมขอผ้าเองนะ
พี่ไปขึ้นให้
นี่ผ้า
เดี๋ยวพี่จะหาคนมาเพิ่มอีกสัก2-3 คนดีวะ
โอ้พอแล้ว
พี่วุ่นวายมากเลย
ขอยาได้ปะขอยาได้ปะ
แล้วใครวิ่งอยู่อ่ะ
เราเองเพราะว่ามันต้องพ่อเราเอง
เหลืองใช่ปะ
ว่ากลัวป้ามา
ชื่อไม่ขึ้น
มันมีที่ทำอีกปะ
ไปไป ต้องไปกันเยอะ
พี่ใช้กระสุนเสร็จพี่เอา AK มาคืนแทนได้ไหม
อะได้โอ้โห
เฮ้ยใครยิงอะ
ไปไอฟิวคนจะไปผม
จะรอนอนกอด AK แล้วถ้าได้อย่างนั้นจริงๆอะ
นอนเลยแบบเอาไปแบบนอนอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยใส่ถังดำน้ำไว้
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ใครก็ได้ตอบ
ได้ปะ
ต้องตอบแปลนขึ้นดีกว่า
ตอนนี้มันอยู่ตัวเดียวไงข้างในเนี่ย
ใช่มันอยู่ตัวเดียวมันอยู่ตัวเดียวเลยเอาได้นะคือแบบเราถือ double คนละอันนะแบบบังบังบังเลย
ไม่มีปืนเลยอ่ะ
เข้าห้องบิวไม่ได้
ให้มัน raid บ้านเราไปแม่งก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี
บ้านกูไม่มีอะไรเลย
โอ้ย อย่านะอย่าออกมานะ ประตูไม่ได้ปิดประตูไม่ได้ปิดพี่ไอ้กดปิดประตู
ปิดแล้วปิดแล้ว
พี่กำลังเปิด
ถ้าให้ผมพูดสรุปจริงๆก็คือวันนี้เราไม่สามารถกลับบ้านได้ ตั้งแต่ที่เราเริ่มมาน้องผมทำบ้านไม่เสร็จก็เลยหวานปากทำให้คนอยากมาเลท ใครมาตัดไม้หน้าบ้านกู เกิดแล้วแต่เตียงกูไม่พังด้วยไงไอ้หยองไอ้เหี้ย
ไม่ผมเพิ่ง
แชร์พี่มีคนแชร์มีคนแชร์
ผมแชร์
ไอ้เหี้ย
อุตส่าห์ดีใจ
ดีใจไอ้เหี้ยน้องตักจบแล้ว
อีแม่งแป๊บเดียวเองอะ
ประตูธรรมดายังไม่ทำอะไรเลยพี่วิ่งกลับมายิงบ้านแตกละ
ไม่ถึงนาทีอะตะโกนมาถึงบิวแล้วถึงบิวแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยบ้านไปไวเกิน
ประตูไอ้ชั้นสองเรายังเป็นไม้อยู่เลยพี่แป๊บเดียวอ่ะ
แปลกแล้วบ้านคือห้องบิวนี่คือกระดาษแล้วแต่ไอห้องแบบไอห้องที่ว่าใส่ของใส่อะไรเนี่ยคือแบบไม่มีประตูเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่ของอะมันหาใหม่ได้ไงแต่บ้านอะไม่อยากหาใหม่แล้ว
พูดถึงไอ้คนที่มันมาเลทแปลกหรือเปล่าอยู่ดีมันก็เดินกลับเป็นเฉยเลยนะเว้ย
มันไปเตรียมของมาเลแต่มันอยู่ที่ว่ามันจะมาเลตอนไหนนั่นเอง
ไม่พี่ทีแรกมันเอาเตรียมมาครบทุกอย่างแล้วเว้ยแล้ว เหมือนในตัวในบ้านอยู่ดีมันก็หลุดและไอ้ตัวที่อยู่บนรูปมันก็โดดหนีไปไหนมั้งไม่รู้
มันออกหมดแล้วนะตัวในบ้านหลุด
วันนี้
หนีหมดเลย
เป็นวันที่พวกเราก็ออกไปฟาร์มของคืนบ้านเตรียม raid ในวันใหม่อีกทีนึงซึ่งในการ raid ครั้งนี้เราจะ raid บ้านหอที่ตั้งอยู่ตรงออซัมแก๊สซึ่งเป็นบ้านผู้ใหญ่หลังนึงเลยของเยอะมากเลยข้างในแต่เราก็ raid fail เพราะว่ามีผู้ใหญ่บ้านมากัน
อีกสามลูก
มาครั้งนึงตอนที่พี่ไอเอา บ้องลงนัดนึงแล้วก็ตายนะอันนั้นครั้งเดียว
อ๋อ
มีป้อมแซมด้วยพี่มันมีป้อมแซมด้วย
มาเดี๋ยวผมเอา เรื่องจริงกูไม่ยั้งเลย
โดนไม่หนึ่งอ่ะมันอ่ะ
คนที่อยู่บ้านอ่ะยิงเคาน์เตอร์
อุ้ยไอสัตว์อย่างแม่น
โอ้ my god
แม่งสไนโคตรแม่นเลยเฮีย
ไปทิ้งละ
ทนายเหรอ
ก็ไม่มีผ้าเหรอวะ
วัยรุ่นแปลงร่างไอ้เหี้ยทนาย เจอวัยรุ่นแปลงร่างแน่มึง
อุ้ยกูตายไอ้เหี้ย
โคตรของโคตรแม่น
มันอยู่ไหน
โอ้ยเคนะ
อยู่ใต้พี่ไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่
อยู่ใต้พี่ไม่ต้องโผล่อยู่ข้างใต้ มันก็เป็นไปตามอย่างนั้นแหละครับ ซึ่งพวกผมได้ทำการยิงสู้ผู้ใหญ่บ้านหลังนี้ แต่ก็ไม่ไหวซึ่งเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านหลังนี้เขาแบบควบคุมแบบเขากันได้ทุกอย่าง ซึ่งบ้านเราไม่มีของที่จะไปเล่นต่อ มันเลยเป็นเหตุที่ทำให้เราโดน raid แต่ในการโดน raid ครั้งนี้ เป็นการเล่นครั้งสุดท้ายของเซิร์ฟเดือน SEA long นะครับผมพวกผมเล่นกันต่อไม่ไหวแล้ว เพราะว่าบ้าน เราขึ้นกันมาประมาณสัก3หลังได้แล้ว ก็น้องๆในทีมกับพี่ๆก็เริ่มเหนื่อยกันแล้วที่ว่าไอ้เหี้ยพวกเรามันต้องมาแบบ การบ้านทุกครั้งก็ไม่ไหว เพราะว่าบ้านเราก็แตกบ่อย ก็เลยพักกันยาวเลยฮะที่นี้
พอดีโหเลยโดนเฉย
โอ้โหแบบของหมดบ้านอะเทหมดหน้าตักอะ
เดี๋ยวลงไปครับเรื่อย
พี่ยิงมันไม่หมด
มาเอาปืนพี่ มา